แต่ว่าเถิงจั่งใดก็ตามพี่น้องเอ๋ย เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเนาะ ที่มีทาง FC เพิ่นส่งมาให้เบิ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะ ประทับใจแล้วก็ดีใจเนาะ ที่แบบว่าทางเจ้าหน้าที่ไทยเนาะ เพิ่นได้ช่วยเหลือคนลาวพี่น้องเอ๋ย แต่เพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าสิช่วยแต่คนลาวเนาะ คนอยู่ในหลายๆประเทศเนาะ ที่เข้าไปอาศัยอยู่ในประเทศไทย กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบของแม่น้องมินตราเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง พบพ้อกันคลิปนี้กะอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ๋ย กะมื้อนี้กะถือว่าเข้าเวียกเข้าการแน่เนาะ กะเลยมานั่งอัดคลิปหรือว่าเว้านำพ่อแม่พี่น้อง FC เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี่กะบ่ได้ลงคลิปเนาะ แล้วกะบ่ได้ออนเบิดมื้อเมื่อวานนี่ กะเนื่องมาจากกะนาฝนฟ้าอากาศพี่น้องเอ๋ย ฝนตกเมื่อวานนี่ สากแบตโทรศัพท์ก็สากบ่ได้เนาะ อยู่นาก็บ่มีแสงแดด ก็เลยบ่ได้สากหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าไฟฟ้านี่ก็มีแต่อยู่ในหมู่บ้านเนาะ คือว่าอยู่นาของอันนาครูปัดเองนี่ก็บ่มีไฟฟ้าหั้นนะพี่น้องเอ๋ย ใช้แต่โซลาร์เซลล์แผ่นน้อยๆ หั้นแหละเนาะ ถ้าบ่มีแสงแดดก็เลยสากบ่ได้หั้นนะ ก็เลยแบบโทรศัพท์ก็เบิดแบตเมื่อวานนี่ ก็เลยบ่ได้ออน บ่ได้อันน่ะ เบิ่งคลิป บ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งคราวอีสังเลยเมื่อวานนี่เนาะ กะพอดีว่าลงไปเซอะข้าวเซอะอันนั้นขึ้นแต่น้ำพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าฝนเนี่ยก็แฮงสมควรหั้นนะ ตกลงมาแล้วก็เฮ็ดให้น้ำอั่งตามไฮ่ตามนาหั้นเนาะ ก็คือว่าล่ะพี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่น้อง FC ก็เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบใจนำ FC ทุกท่านเนาะ บางท่านเพิ่นก็มักบรรยากาศแบบอันน่ะบ้านๆเนาะ บรรยากาศแบบคือแม่น้องมินตราอยู่ว่าซั่นซะเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ บางท่านก็ได้พี่น้องเอ๋ย วิถีชีวิตอยู่ตามบ้านนอกคอกนาเนาะ มันก็สิแตกต่างจากอยู่ในเมืองแน่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังมักเนาะ ยังมักแบบธรรมชาติ หรือว่ายังมักแบบอันน่ะบรรยากาศแบบเก่าๆเนาะ ยกตัวอย่างคือทางฝั่งไทยนี่นะพี่น้องเอ๋ย บางพื้นที่เพิ่นก็บ่มีแล้วเนาะ อยากคือแบบว่าวิถีชีวิตแบบบ้านๆ คือแม่น้องมินตรานี่นะ บางพื้นที่บางขอบเขตก็สิบ่ได้มีบรรยากาศแบบนี้แล้ว เพิ่นก็เลยมักเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องยูทูบของแม่น้องมินตราเด้อเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเอ๋ย ก็คือคลิปนี้เนาะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC มาโอ้มาลมก็คือว่า เมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่วันเสาร์พุ่นแหละเนาะ ก็มี FC หลายๆท่านเพิ่นก็ได้ส่งคลิปวิดีโอพี่น้องเอ้ย คลิปหนึ่งแต่ว่าหลายคนส่งมาให้เบิ่งเนาะ หลายคนส่งมาให้แม่น้องมินตาได้ติดตามรับชมเพราะว่า ถือว่าเป็นกระแสดังเลยก็แม่นเนาะก็คือเรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีสาวลาวคนหนึ่งที่แบบว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยแล้ว เพิ่นได้มีแฟนอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่กินนำกันนี่ก็มาหลายปีแล้วล่ะเนาะ2-3 ปีว่าซั่น อายุแฟนของเพิ่นนี่ก็สูงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นหนุ่มไทยค่ะเนาะ สิประมาณอยู่40กว่าสิเข้า50นี่ล่ะ ส่วนว่า สาวลาวนี่ก็สิบ่สูงปานใดอายุเพิ่นน่ะพี่น้องตามเบิ่งในคลิปเนาะเพราะว่ามีทาง FC เพิ่นก็ส่งมาให้หลายๆท่านเนาะให้แม่น้องมินตาได้เบิ่ง แล้วก็เรื่องราวก็มีอยู่ว่าหลังจากที่ อยู่นำกันมาโดนแล้วก็บ่ฮู้ว่า เหตุผลใดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเฮ็ดให้ทางสองคนเกิดมีแบบว่าความบ่เข้าใจกันนี่ล่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้นะ แม่หญิงหรือว่าคนลาวหรือว่าสาวลาวน่ะถูกทำร้ายร่างกายเนาะคันว่าภาษาลาวก็ได้พี่น้องเอ้ยตีกันให้กันนี่ล่ะ แขนเพิ่นก็เห็นในคลิปกับซ้ำๆอีสางแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มีการตีหน้าพร้อมเนาะ มีการตีหน้าตีอันคันสิเว้าแล้วก็ สามีหรือว่า ผัวเมียกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มีการผิดหยังกันนี่แหละแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นดอกเนาะแล้วก็เห็นทางเอื้อยเพิ่นน่ะไปแจ้งความทางเจ้าหน้าที่ไทยเนาะ ไปแจ้งความทางเจ้าหน้าที่ไทยเจ้าหน้าที่ไทยก็เลยไป เอาตัวของเพิ่นน่ะออกมาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องบ้านพี่เมืองน้องมาจากสปปลาว เป็นคนแขวง
แขวงสะหวันนะเขต
อ๋อสะหวันนะเขตติดกับมุกดาหารนี่เนาะมีเรื่องอย่างเขามาหาพี่จอนนี่มาถึงได้กี่โมงนี่
หนูมาถึง8 โมง
มารถอย่างไร
รถสายทาง
อ๋อมารถประจำทาง มา ลงอุบล แล้วก็เดินทางใครแนะนำมาพวกพี่จอนนี่
คนที่บขสเพิ่นแนะนำมา
คนที่บขส
คนขับรถเพิ่นบอกให้ลงนี่มาหาอ้าย
อ๋อคนที่บขสอุบลราชธานีแนะนำมาพวกพี่จอนนี่ มีเรื่องอย่างให้อ้ายซอยเหลือ
มีเรื่องว่าอยากให้อ้ายช่วยเหลือเอาน้องออกมาสินะเพิ่นกักขังหน่วงเหนี่ยว
อ๋อน้องถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
อยู่ที่บ้านนาวีหมู่ 8
นาเวหมู่ 8เราติดต่อกับน้องทางไหน
ทางไลน์
ทางไลน์ คือน้องสาวเราติดต่อไปยังเราว่า
ถูกตีแล้วก็แบบกักขังหน่วงเหนี่ยวบ่ให้
ถูกตีและกักขังหน่วงเหนี่ยวบ่ให้กลับบ้าน ได้รับแจ้งนานยัง
2 วันแล้ว
2 วันแล้ว2 วัน น้องมาเห็นงานเมืองไทยบ่ไหน
แม่นเฮ็ดงานเมืองไทยแล้วก็ทีนี้ก็มาพ้อกับผู้บ่าวเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาเลี้ยงมาเกือซี้นะ
อ๋อเจ้ามาพ่อผู้บ่าวแล้วเสียวมาเลี้ยงมะเกลือ
นะแล้วทีนี้ก็มัน บ่เป็นไปตามแล้วน้องอยากกลับบ้าน
พฤติกรรมของน้องนี่เป็นคนพูดจริงไหมหรือเป็นคนโกหก
พูดจริง
พูดจริงปกติในรูปแบบเรื่องราวแบบนี้มันจะมีในลักษณะที่แบบว่าตัวเอาเงินพี่น้องเข้าใจว่าให้พี่น้องโอนเงินมาให้โดยที่ว่าอ้างตนว่าถูกก่อเหตุอย่างนู้นอย่างนี้แต่หนูต้องประเมินก่อนว่าน้องสาวเราเนี่ยตั้งแต่คบกันมาตั้งแต่เติบโตด้วยกันมาเนี่ยเขาเป็นคนในลักษณะนี้บ่
ไม่จริง
เขาคิดว่าพูดจริงเนาะเอาเป็นว่ามาถึงพี่จอนนี่แล้วพี่จอนนี่รับเรื่องและพี่จอนนี่จะดำเนินการให้เนาะในฐานะตำรวจไทยจะซอยเหลือพี่น้องทางสปป.ลาวนะ
พูดจริง
ก็ ไอ้เบิ่งนี่ข้อมูลการบอกพูดจา ครับ ผมก็เพิ่งตื่นพอดีลูกน้องบอกว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งว่านางถาผมตั้งแต่ยังบ่แจ้งว่าซั่น เป็นน้องสาวมาจากสปป.ลาวครับเพิ่น
ตั้งแต่เมื่อวาน
ตามเมื่อกี้เพิ่งพูดคุยกัน ก็ว่า อนุอ่านไหนฟังไหนมันเป็นภาษาลาวเนาะ เนี่ยเอาใจความสำคัญดิ
แต่ความสำคัญก็บอกว่าน้องอยู่บ่ไหวแล้วน้องอยากกลับบ้านซี้นะ แล้ว
น้องอยู่น้อง
น้องว่าอยากกลับบ้านในที่นี่แหละเพิ่นบ่ให้กลับ
อ่า
อันนั้นแล้วก็ยึดพาสปอร์ตไว้เพิ่นบอกว่าถ้าแล้วก็บ่ให้กลับแล้วบอกว่าหนูสิมาเอาน้องมา
แล้วมีที่อยู่ของที่เขาพักไหม รู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
เขาบอกว่าบ้านนาวีหมู่8
แล้วรู้มีชื่อไหมมีชื่อของไอ้
มีค่ะ
ไหน มัน
มันเขาเจ้าชื่อบุ้งชื่อบุ้งแต่แม่เพิ่นน่ะชื่อตึงบ่นะ
ว่าอ๋อเดี๋ยวพี่โทรเข้า เดี๋ยวพี่เอากำลังเดี๋ยวผมจะเอากำลังเข้าไปตรวจสอบให้เลยนะครับวันนี้ตอนนี้เลยนะฮะ เพื่อช่วยเหลือชาวลาว พี่น้องสปป.ลาวหากเป็นไปตามที่เขาแจ้งมาก็จะได้ นำตัวเธอกลับคืนสู่ครอบครัวและก็ดำเนินคดี ชายดังกล่าวนะครับ ให้พี่น้องสปป.ลาวสบายใจได้เลยว่าเรื่องราวนี้มาถึงมือพี่จอนนี่แล้ว บ่ถิ่มบ่ป๋ามีแต่สิซอยเหลือ
แล้วน้อง
นะครับ
ก็บอกว่ากูอยากเมือกูบ่อยากอยู่แล้วสิเพิ่นว่าแม่ว่ากูอยากมา
กูอยากเมื่อกูบ่อยากอยู่แล้ว
นะ
แล้วไอ้มันบอกว่าเขียนชื่อดูดิชื่อไอ้คนนั้น
อืม นี่แล้วเขาบอกว่า อยู่บ้านนุ้ยหมู่8มาถามหาบ้านยายตึงน้องก็บอก
อะไร
เนี่ย
อันนี้ละบ้าน อ่านว่าไงนี่
อันนี้บอกว่า มาแต่เช้าแน่นั่งรถคิวมาลงนาเวหมู่ 8หนูก็บ่กล้าไปผู้เดียว น้องก็อยากที่อยากกลับ
อันนี้แหละหนูก็ขอเขาเลขที่บ้านแม่จำบ่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะหนูบอกเขาเลขที่บ้านจำบ่ได้
บอกแต่ว่าบ้านยังอย่างนะ
มาได้ตึงบ่ ได้ตึงนี่แหละ
แต่โตบอกผู้ชายคือหยัง
ชื่อบุ้ง
คือบุ้ง
เมื่อวานนี่ก็ตีมาว่าน้องก็โทรมาให้ใส่หนู
ให้อยู่บ่
ให้แล้วก็หนูบอกหมู่ไปเอาหมู่ไปเอาหมู่เอารถไปเอาแล้ว ขึ้นรถมาแล้วก็ขับรถปาดหน้าดึงน้อง รถมาเลย
บ่
หนูก็บ่กล้าโทรบ่กล้าหยังหนูก็ จึงหนูก็ถามมาก็นอนนี่ แล้วก็สิมาหาอ้ายหาอ้ายหาความช่วยเหลือเอาน้องออก
ว่ายายซอยเหลือเด้อ เดี๋ยวพี่ก็ต้อง คิดก่อนว่า ในแนวทางกฎหมายของไทยเนี่ย ไอ้สิ บุกเอาโตเลยได้บ่ใจอ้ายนี่ อยาก คันฮู้ว่าอยู่ในบ้านอ้ายอยากเข้าไปเอาโตเลยนะ
หนูก็ว่าสารพัดน้องกันจากมาแต่พาสปอร์ตเพิ่นยึดไว้แต่บ่ฮู้เพิ่นไปไว้ไส
ชิงตัวประกัน อ่ะ ครับขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับกับอีกหนึ่งเรื่องราวณตอนเวลานี้ที่เมืองน้องพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับเดินทางมาขอความช่วยเหลือเดินทางด้วยรถสาธารณะจากประเทศลาวเลยนะครับมายังโชคดีได้มาเจอชาวบ้านที่แนะนำมาพบผม และผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาแต่เวลานี้โอเคครับผมขอยุติการถ่ายคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะได้ประสานงานกำลังทีมงานสืบสวนทีมงานตำรวจของผมก่อนนะครับ
ดีใจพี่น้องเอ้ยที่เห็นทางอะนะ เจ้าหน้าที่เนาะทางฝั่งไทยเพิ่นเอาใจใส่ เรื่องกฎระเบียบพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องกฎระเบียบก็คือ มีผู้ แบบไปแจ้งความเนาะบ่ว่าสิเป็นคนต่างชาติใดก็แล้วแต่แบบซี่หั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เฮ็ดหน้าที่เพิ่นแบบ ด้วยความบริสุทธิ์ใจอีหลีหั้นนะแล้วก็เห็นเพิ่น ไปเอาเนาะคนที่ กำลังตกทุกข์เนาะตกทุกข์แบบว่าฉุกเฉินหั้นนะออกมาได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงอะไรหั้นนะเห็นคลิปนี้แล้วนะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางเจ้าหน้าที่ไทยที่แบบ ช่วยเหลือคนลาวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือในปัจจุบันนี้นี่เนาะก็บ่ว่าแต่ สาวลาว หรือว่าคนลาวพี่น้องเอ้ยที่แบบว่า ไปแต่งงานหรือว่าไปมีสามีกับคนต่างชาตินี่ก็มีหลายหลายเนาะ ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยคนชาติใดก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะอยู่ทางอะนะ ก็คืออยู่ทางอันประเทศลาวนี่ก็ คืออยู่ใน หมู่บ้านหนึ่งหรือว่าครอบครัวหนึ่งนี่ก็มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีหั้นนะเนาะ การที่แบบว่าชีวิตครอบครัวการที่จะไปกันได้นี่ก็มันต้องเข้าใจกันหั้นนะ ก็คือเห็นในคลิปแล้วนี่ก็ถือว่าเพิ่นก็อยู่นำกันมานี่ก็ถือว่าโดนแล้วเนาะ แต่ก็อาจจะมีหลายเหตุผลที่เพิ่นไปต่อกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เกิดมีการนานาผิดใจกันเนาะ อาจจะบ่เข้าใจกันหั้นแหละ บางทีก็อาจจะเกิดจากความหึงหวงบ่ แบบซี้หั้นนะเนาะ เพราะว่าอายุของเมียของเพิ่นนี่ที่เป็นคนลาวนี่ก็อายุของเพิ่นนี่อาจจะน้อยเนาะ ตามเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย อาจจะน้อย แล้วก็ส่วนว่าสามีเนาะ สามีของเพิ่นนี่อายุเพิ่นอาจจะหลายแน่หั้นนะเนาะ บางทีอาจจะเกิดจากความหึงหวง มันก็มีหลายเหตุผลพี่น้องเอ้ย บางทีนี่อาจจะอันเมียนี่ไปทำงานบ่เนาะ ไปทำงานนั่นไกลกันบ่แบบซี้หั้นนะ แล้วก็เกิดมีความระแวงเนาะ แล้วก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะ ที่เฮาบ่ฮู้หั้นนะ แต่ว่าเถิงจั่งใดก็ตามพี่น้องเอ้ย เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเนาะ ที่มีทาง FC เพิ่นส่งมาให้เบิ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะ ประทับใจแล้วก็ดีใจเนาะ ที่แบบว่าทางเจ้าหน้าที่ไทยเนาะ เพิ่นได้ช่วยเหลือคนลาวพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าสิช่วยแต่คนลาวเนาะ คนอยู่ในหลายๆประเทศเนาะ ที่เข้าไปอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่แบบว่าตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าในเกิดกรณีฉุกเฉินที่แบบว่าเข้าไปแจ้งความเนาะ เพิ่นก็จะให้ความช่วยเหลือเบิดทุกๆคนพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจนำเพิ่น ที่แบบว่าเพิ่นเอาใจเนาะ เอาใจช่วยเหลือหั้นนะ และที่สำคัญสุดๆก็คือคลิปนี้เฮ็ดให้คนลาวทั้งประเทศนี่ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจแล้วก็ชื่นชมเนาะ ทางเจ้าหน้าที่ไทย ก็โดยเฉพาะก็คือแม่น้องมินตาเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่อันน่ะช่วยเหลือคนลาวเนาะ ที่กำลังแบบเผชิญหน้าอยู่กับอันน่ะความทุกข์ที่แบบว่าบ่มีไผฮู้เนาะ บางทีเฮาอาจจะทรมาน หรือว่าเฮาอยากออกไปแต่เฮาออกไปบ่ได้แบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็พอดีว่ามีทางเอื้อยเนาะ เอื้อยของลาวหั้นล่ะพี่น้องไปแจ้งความเนาะ ก็มีทางเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย เข้าไปช่วยแล้วก็เอาออกมาเนาะ แล้วก็บางครั้งทำอิดหรือว่าครั้งแรกที่ทางเจ้าหน้าที่กับเอื้อยแล้วเข้าไปแล้วก็ปฏิเสธอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ทางอันหนุ่มไทยแล้วก็เนาะ ตามเบิ่งในคลิปหั้นนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ยอมเนาะ ยอมไปแบบอันน่ะบ่อนที่ทางเพิ่นเชิญไปหั้นแหละเนาะ ก็เห็นแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจ แล้วก็เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนี่ก็ทั้งอันสาวลาวเนาะ ทั้งสาวลาวหรือว่าคนลาวน่ะ ลาวก็บ่ได้เอาเรื่องแบบซี้หั้นนะเนาะ แล้วก็ขอยุติแบบว่าบ่ได้อันน่ะ บ่ได้เอาเรื่องต่อดำเนินคดีต่อแบบซี่หั้นน่ะเนาะ เพราะว่าลาวกะยังบ่ทันได้มีใบแต่งงาน ยังบ่ทันได้เฮ็ดทะเบียนสมรส เพียงแต่ไปอยู่กินนำกัน หรือว่าเป็นผัวเมียกันนี่ล่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันมีลูกดอกตามเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าว่าหลายๆ คนเนาะติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์ก็แม่นพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะก็คือปัจจุบันนี้ก็คนลาวก็ไปเอาสามีอยู่ทางฝั่งไทยก็หลายเนาะ แล้วก็เพราะว่าไทยกับลาวนี่ก็มันอยู่ใกล้กันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คันสิเว้าแล้วก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะ ใกล้ๆ กันหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลายๆ คนก็แต่งงานกันก็มีทะเบียนสมรส บางคนก็เอากันก็ยังบ่ทันได้จดทะเบียนสมรสก็มีปนเปกันไป บางคนก็เอากันไปแล้วก็ยังบ่ทันได้จด แต่ก็เกิดมีข้อแบบผิดเถียงกัน บ่เข้าใจกันก็เลิกลากันไปก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าแหละคนเฮาอยู่ในโลกเฮานี่ก็มันก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีเนาะ ย้ำอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลายๆ คนก็ยังมักฮักกับสาวลาว หรือว่าอยากได้เมียเป็นคนลาวหั้นนะเนาะ ก็อยากได้แบบมีคนที่แบบว่านิสัยดีว่าซั่นเนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮาก็แม่นได้พี่น้องเอ้ย การที่เฮาจะพบคนดีเนาะ หรือว่านิสัยใจคอเฮามันเข้ากันเนาะ อยู่กันตลอดฮอดฝั่งหั้นนะ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮาคือกันเนาะ ก็เพราะว่าคือแม่น้องมินตานี่ก็เป็นคนลาวเนาะ ก็เห็นคลิปนี้แล้วก็เห็นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ช่วยเหลือคนลาวเนาะ ที่มีสามีอยู่ทางฝั่งไทยที่แบบว่าลาวคือสิแบบอยู่ต่อบ่ได้หั้นนะเนาะ ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้วก็ดีใจนำเนาะ ขอชื่นชมทางเจ้าหน้าที่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบใจหลายๆ เนาะ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เวียกงานดีๆ แบบซี้ตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจแทนคนลาวทั่วประเทศเลย <laughs> เห็นคลิปนี้แล้วก็ดีใจพี่น้อง แล้วก็จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย มาโอ้มาลมนำเนาะ ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าอากาศก็มืดมาอีกแล้วฝนนะพี่น้องเอ้ย ถือว่าฝนฟ้าอากาศนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเนาะ เฮาบ่สามารถสร้างเพิ่นขึ้นมาได้เอง คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากตกช่วงใดเพิ่นก็ตกเนาะ ก็คือสิลอยน้ำหลายวันอยู่ ข้าวน้ำจำปาพี่น้องเอ้ย ข้าวนาของพี่น้องมินตานี่มีแต่ข้าวดอส่วนหลายนะเนาะ ลอยน้ำอยู่ คือฝั่งไทยก็คือสิไคแน่ เพราะว่าช่วงนี้ยังมีข้าวแบบยังบ่ทันสุกหั้นนะเนาะ มี FC เพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งอยู่เนาะ หลายพื้นที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันหั้นนะพี่น้อง จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่น้องมินตาก็มาโอ้มาลมนำทุกคนอยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณ ขอขอบใจหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄວ້ພົບກັນໃນອີກຄລິບຕໍ່ໄປເດີ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.